มันขัดแย้งกับหลักการสี่อย่างนี้ถ้ามันแย้งกันนะขัดแย้งกับหลักการสี่อย่างนี้ แสดงว่าเราเนี่ยอย่าเพิ่งไปฟังเพราะมันขัดแย้งกันกับหลักที่พระพุทธเจ้าสอนสี่ตัว แต่ถ้าสอดรับเข้ากันได้เลยอันเนี้ยให้รับไว้เลยรับไว้ก่อนแล้วเอามาพิจารณาใหม่ทีนึงรับมาแล้วฟังแล้วเอาไปลองทำตามระหว่างกุศลกับอกุศลอะไรเจริญถ้ากุศลเจริญเออแสดงว่ามาถูกทางทำต่อไปทำแล้วกลายเป็นอกุศลเจริญแทนเออสนี้ไม่ใช่ไม่ได้แล้วละทิ้งไปก่อนไม่ได้เพราะนั้นมันมีหลักเกณฑ์หลักการในการดำเนินชีวิตของมันอยู่ดังนั้นการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราเนี่ยเราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไอ้สิ่งเหล่านั้นเมื่อเราลงมือกระทำแล้วกุศลมันเจริญมากกว่าแล้วอกุศลมันสามารถดับได้แสดงว่าไอ้เนี่ยมันถูกต้องมาถูกทาง ทีนี้อาจารย์พูดไปสี่กรณีเนี่ยกรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีใครดลบันดาลเช่นบางทีเราไปอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปบนบานศาลกล่าวแล้วได้เราก็เลยคิดว่าไอ้เทพเทวาเหล่านี้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เมื่อเราไปอ้อนวอนขอร้องดลบันดาลแล้วเขาดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จเราก็เลยยึดเอาจับเอาเลยว่าของสิ่งนี้ดลบันดาลให้เราประสบสุขประสบความสำเร็จได้ แต่ความเป็นจริงถ้าเราไปบนแล้วเราไม่ไปลงมือกระทำได้ไหมไม่ได้เราทำธุรกิจแต่เราไม่ไปขวนขวายในการลงมือกระทำบริหารจัดการแต่ไปอ้อนวอนขอร้องประสบความสำเร็จได้ไหมย่อมไม่ได้ดังนั้นมันไม่มีใครดลบันดาลมันเกิดจากการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเขาเองในการทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จได้ดังนั้นถ้าเขาจะประสบความสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เนี่ยมันต้องเป็นผู้ลงมือกระทำด้วยตัวเขาเองทีนี้ไอ้ตอนแรกพอจะเข้าใจได้แล้วว่ามันคงไม่มีใครดลบันดาลอะไรเพราะมันเดินตามเหตุปัจจัยแห่งการกระทำของตนทีนี้มันก้าวเข้าสู่ข้อที่สองสิทีนี้กรรมหรือสุขทุกข์ตนเองก็ดลบันดาลไม่ได้อ้าวอาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าเราทำทุกอย่างได้เพราะการกระทำทางกายวาจาและใจแต่ทำไมตอนนี้อาจารย์กลับบอกว่าตัวเองก็ดลบันดาลไม่ได้ ก็มันดลไม่ได้เพราะอะไรมันดลบันดาลไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดจากเหตุและปัจจัย คำว่าเกิดแต่เหตุและปัจจัยหมายความว่าอะไรก็กระทำแบบไหนได้แบบนั้นไง คำถามคือถ้าเราดลบันดาลตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้แน่จริงทุกคนที่นั่งกันอยู่ทุกวันเนี้ยให้เรารวยเหมือนเจ้าของกิจการนี่ดูซิลองดูซิโดยไม่ต้องสร้างเหตุปัจจัยดลบันดาลเลยให้เรารวยขึ้นมาเฉยๆรวยลอยๆดลบันดาลให้ตัวเองไม่ต้องแก่ดลบันดาลให้ตัวเองไม่ต้องเจ็บป่วยได้ไข้ทำได้ไหม ไม่ได้อ้าวไหนว่าตัวเองดลบันดาลได้อะสุดท้ายแล้วกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราตัวเราเองก็ดลบันดาลไม่ได้ต้องอะไรสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น แล้วเราก็รับผลตามเหตุปัจจัยที่ตัวเองทำสามกรรมหรือสุขทุกข์เนี่ย ทั้งตนเองบันดาลก็ไม่ได้แล้วอาศัยผู้อื่นช่วยในการดลบันดาลก็ไม่ได้ ทุกวันนี้พยายามเอาหลักเกณฑ์เนี้ยมาทำให้ได้เช่นเฮ้ยการไปอ้อนวอนขอร้องเนี่ยมันต้องลงมือกระทำด้วยนะมันร่วมกันแล้วทั้งสองฝ่ายใช่ไหมฝ่ายหนึ่งคือไปบนอีกฝ่ายหนึ่งคือลงมือกระทำด้วยตัวเองแล้วบอกว่าเนี่ยถ้าเราทำเต็มที่เดี๋ยวเทพเทวาจะช่วยเราถ้าเราทำดีอินทรีย์บารมีเราดีเดี๋ยวเทพเทวาจะดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จในกิจการงานนั้นมันกำลังเข้าข่ายแล้วว่า กรรมหรือสุขทุกข์ในชี วิตของมันเนี่ย มีตัวเองบันดาลและผู้อื่นโดนบันดาลช่วยกัน ร่วมกันในการบันดาลใช้ได้ไหมไม่ได้ละผิดหลักเกณฑ์ที่พระพุทธเจ้าสอน สี่กรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยไม่มีอะไรเกิดลอยๆมีไหมจู่ๆจะ ตื่นเช้ามาแล้วปวดฉี่ทั้งที่ไม่ได้กินน้ำไป เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะเมื่อดื่มน้ำเข้าไปมันต้องขับถ่ายออกมาถูกไหมกินข้าวมันต้องขับถ่ายกินน้ำก็ต้องขับถ่ายเป็นเรื่องปกติ มีใครไม่กินพริกแล้วไม่ต้องรับผลของความเผ็ด มีไหมเอาพริกเข้าปากต้องรับผลถูกป่ะมีใครไม่กินเกลือแล้วไม่เค็ม มีไหมที่นี่มีเกลือไหมเดี๋ยวเพื่อใครยกมือไงจะได้ยัดปากมันให้ดูแล้วลองดูที่มันจะเค็มไหม ดังนั้นเนี่ยเรียกว่าผลของการกระทำมันต้องมีเหตุและปัจจัยเอาเกลือไปยัดใส่ปากนั่นเรียกว่าการสร้างเหตุ ดังนั้นถ้าเราไม่เอาเกลือใส่ปากจะเค็มได้ไหมย่อมเค็มไม่ได้นั่นแหละเรียกว่าเหตุ ถ้าเราไม่หิวข้าวอ่ะเราจะกินข้าวไหมไม่จำเป็นต้องกินข้าวก็ได้ถูกป่ะถ้าเราไม่หิวเหตุของความหิวข้าวอ่ะเหตุที่เรากินข้าวคืออะไรมันหิวใช่ไหมเราก็เลยกินข้าวเข้าไปต้องตอบสนองต่อความอิ่มทำให้มันอิ่มได้ในปัจจุบันมันจะได้ไม่มีความหิวอีกไอเหตุปัจจัยนี้แหละเรียกว่าการมีเหตุและผลของมันดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย สี่อย่างนี้คือหลักคำสอนพระพุทธเจ้าง่ายๆที่สุดที่เรานำไปตรวจสอบได้ สี่อย่างนะ อีกสิบอย่างที่อาจารย์ไปที่ไหนก็แล้วแต่ต้องพูดเสมอคือกุศลกรรมบทสิบ ทีนี้ตัวสิบอย่างกุศลกรรมบทสิบเนี่ยเรากลับมาตรวจสอบดูซิว่า เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขัดแย้งกับสิบอย่างนี้ไหม ถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ขัดแย้งกับสิบอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่หลักคำสอนพระพุทธเจ้าอย่าไปทำสี่อย่างเมื่อกี้พูดไปแล้ว สี่อย่าง อีกสาอีกสิบอย่างแบ่งออกเป็นสามข้อคือทางกายวาจาและใจสามข้อ ทางกายสามอย่างแรกละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ไอ้สามอย่างเนี้ยถ้าใครทำได้นะ มันจะเป็นลักษณะของการสร้างเหตุปัจจัยในคุณธรรมจริยธรรมหรือความดีทางความประพฤติทางกาย ถ้าใครทำขัดจากสามอย่างนี้ไม่ใช่หลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วต้องได้รับผลของการกระทำในการทำสามอย่างนี้ด้วย สี่อย่างทางวาจาละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการพูดยุยงเขาแตกกันละเว้นจากการพูดคำหยาบละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ใครทำผิดสี่อย่างเนี้ยแสดงว่ากำลังทำขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าทำแล้วรับผลของการกระทำด้วย สามอย่างทางใจโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นเขา สองมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อบุคคลอื่นสามมีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก ใครทำสามอย่างนี้ขึ้นชื่อว่าขัดกับหลักสัจจะความจริงที่พระพุทธเจ้าสอน ก็ต้องรับผลของการกระทำกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตเรียกว่ากุศลกรรมบทสิบเป็นการประพฤติทางกายวาจาและใจ เป็นการประพฤติกายวาจาและใจตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อะไรก็ตามที่ขัดแย้งกับสามอย่าง สิบข้อสามอย่างคือกายวาจาใจแบ่งออกเป็นสิบข้อคือสามข้อสี่ข้อและสามข้อ ใครขัดแย้งกับสิบอย่างนี้ เท่ากับว่ากำลังไม่เดินตามหลักคำสอนของพระศาสดา จะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไอ้สิ่งนี้มันดีดตัวขึ้นมาหยุดทำก่อนอย่าเพิ่งทำเช่นกิจการงานใดก็แล้วแต่ที่เราจะลงมือกระทำแล้วมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยไปทำการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดยุยงเขาแตกกันพูดคำหยาบเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของคนอื่นมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายและมีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ขัดกับสิบอย่างนี้ แสดงว่าเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยที่ไม่ถูกต้องแล้วเรากำลังขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว เช่นบางคนบอกว่าการฆ่าสัตว์เนี่ยได้บุญ บางความเชื่อ บางความเชื่อบอกว่าการฆ่าสัตว์แล้วเอาเนื้อสัตว์เหล่านั้นเนี่ยไปแจกจ่ายทำบุญแต่ไปสั่งเขาฆ่านะ อ่ะเอาหมูสิบตัวล้มเลยล้มวัวล้มควายอีกสิบตัวสิบตัว เราจะได้เอาข้าวของเอาเนื้อสัตว์เนี่ยไปแจกจ่ายคนยากไร้ เราคิดว่าการทำแบบนี้เป็นส่วนแห่งบุญหรือเป็นส่วนแห่งอาบุญ พุทธเจ้าบอกเป็นส่วนแห่งอบุญ ไม่มีบุญแต่เป็นบาปการทำบุญนั้นจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเพราะอะไรเพราะมันนำมาซึ่งการปาณาติบาตเป็นเหตุให้มาซึ่งการทำบุญอันนี้เรียกว่าความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกใช้ไม่ได้ ดังนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องให้ถูกต้องตามหลักสัจจะความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถ้าขัดแย้งอย่างเงี้ยควรทำไหมไม่ควรทำควรละทิ้งไว้เสีย ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ขัดกับสี่อย่างแรกที่อาจารย์บอกไปแล้วกับอีกสิบอย่างนี้ที่กำลังพูดถึงอยู่นั่นแหละส่วนแห่งบุญและบาป ใครทำผิดจากศีลห้าเรารู้จักศีลห้าดีไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดปฏิกาไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรา ถ้าเราพูดแต่ภาษาไทยพระสันติเขาบอกไว้ว่าจะรักษาศีลไม่ได้ ดังนั้นเราต้องพูดบาลีด้วยปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ นี่เราจะเป็นต้องรักต้องทำต้องรักษาศีลห้าด้วยการรู้บาลีด้วยไหม ไม่จะเป็นนะเออเดี๋ยวจะบอกว่าอาจารย์ท่องอาจารย์รักษาศีลแปดภาษาอะไรท่องภาษาบาลีภาษาศีลแปดไม่ได้จะรักษาศีลยังไง ท่องภาษาไทยก็ไม่ยอมด้วยนะ และอย่างนี้คนเป็นใบ้รักษาศีลไม่ได้สิเพราะคนเป็นใบ้ท่องบาลีไม่ได้ไงประเด็นมันจะท่องยังไงอะปากมันพูดไม่มีเสียงอะมันมีแต่อ้อแออ้อแอแสดงว่ามันรักษาศีลไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้พระอาจารย์สมบูรณ์แนะนำมา <laughs> บอกว่าถ้าเป็นวันนั้นอาตมาเป็นคนตอบเองอาตมาจะเป็นคนตอบว่าแล้วอย่างนี้คนใบ้ก็รักษาศีลไม่ได้สิเพราะท่องศีลแปดไม่ได้ พระอาจารย์สมบูรณ์ ล่าสุดก็นิมนต์พระอาจารย์สมบูรณ์ไปเทศที่หมอเสงมานะที่อาจารย์จัดบรรยายธรรมที่หมอเสง <coughs> ล่าสุดก็ที่จัดหมอเสง สี่พัน กว่าคน สอนปฏิบัติธรรมไปในที่นี้น่าจะมีหลายคนได้ยินได้ฟังอยู่นะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาหลังจากนี้ก็ทุกคนจะเฝ้ารอแล้ว ว่าเดือนหนึ่งอาจารย์จัดที่หมอเสงครั้งหนึ่งสองวันเนี่ย วันหนึ่งวันใดเนี่ยจะมีพระรูปไหนมาบ้างมันเริ่มเฝ้ากันแล้วทีเนี้ยมันเริ่มจ่อแล้วว่าจะจะเอาใครมา ไม่แน่นะครั้งหน้ากูอาจจะเอาพระสันติกับพระปีนเสาไฟมานั่งคู่กันก็ได้นะไม่แน่เอ่ออาจจะเอามาก็ได้เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์ของจริงเลย เอามาบรรยายทำให้ท่านเทศสอนธรรมหน่อยอยากรู้ว่าเวลาท่านเทศได้จะเทศเป็นยังไงอะนะ <coughs> เพราะฉะนั้นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราศึกษาตามหลักคำสอนของพระองค์เนี่ยจำไว้ว่าต้องสอดรับไม่ขัดแย้ง ใช้เกณฑ์นี้เป็นเหตุไม่ว่าเราจะศึกษาในส่วนไหนศึกษาในส่วนใดก็ตามให้ยึดไว้ว่าต้องยึดคำว่าสอดรับไม่ขัดแย้ง คำสอนของพระองค์เนี่ยเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลและเวลา คำสอนของพระองค์เนี่ยพระองค์จะพูดเนี่ยพระองค์จะทรงกำหนดสมาธิทุกๆครั้งในการพูดไม่ให้พลาดเลยแม้แต่คำเดียวดังนั้นคำพูดของพระองค์เนี่ยผิดไม่ได้ ดังนั้นคำสอนของพระองค์เนี่ยต้องยึดเกณฑ์นี้ไว้ว่าผิดไม่ได้ ถ้าผิดเนี่ยแสดงว่าคนจำมาผิดไม่ใช่คำสอนผิดนะคนจำมาผิด อย่างอาจารย์พูดเนี่ยคำสอนพระเจ้าต้องไม่ผิดถ้าอาจารย์พูดถ้าจะถ้าอาจารย์พูดผิดแสดงว่าอาจารย์จำมาผิดอาจารย์จำมาผิด ดังนั้นอาจารย์จำผิดได้แต่คำสอนของพระองค์ผิดไม่ได้ถ้าเมื่ออาจารย์จำมาผิดพูดผิดอาจารย์ต้องแก้ แก้ความผิดนั้นให้ถูกต้องให้ได้ ดังนั้นคำสอนของพระองค์เนี่ยจะถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาเรียกว่าอากาลิโก ไม่มีวันผิดไม่ว่าคำสอนของพระองค์จะเดินทางไปกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม คำสอนของพระองค์จะยังเป็นอย่างเงี้ยตลอดไปเช่นคำสอนของพระองค์เนี่ยพระองค์บอกว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายไอ้สิ่งเนี้ยเป็นความทุกข์ในโลก ไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ยุคกี่สมัยการเกิดการแก่การเจ็บการตายจะยังคงเป็นความทุกข์ในโลกไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปีทุกวันนี้การเกิดแก่เจ็บตายยังทุกข์ไหม ยังทุกข์ผ่านไปกว่านี้อีก ห้าพัน ปีการเกิดการแก่การเจ็บการตายจะยังเป็นทุกข์ไหม ยังเป็นทุกข์ผ่านไปอีกกับสองกับสามกับแสนกับ ล้านกับหรือสังวัตกับยังคงการเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์อยู่ไหม ก็ยังเป็นทุกข์ถ้ามีการเกิดปรากฏเนี่ยความหมายของคำว่าอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลและเวลาแต่ในปัจจุบันโลกเรากำลังพยายามทำอะไรให้พยายามปรับเปลี่ยนธรรมะของพระพุทธเจ้าไปตามกาลเวลานี่เรียกว่าความเสื่อมของศาสนา ความเสื่อมของศาสนาคือคนเนี่ยเริ่มเอาธรรมของพระองค์เนี่ยมากล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงด้วยพุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพยายามกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีว่านี่ไม่ใช่คำสอนนั่นไม่ใช่คำสอนนี่คำสอนจริงนี่คำสอนแท้ คำสอนจริงคำสอนแท้เนี่ยต้องยึดจากพระไตรปิฎกเป็นหลัก พระองค์จึงบอกว่าทุกวันเนี่ยเริ่มมีคนเนี่ยเอาความเชื่อความเห็นเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง หลายคนเนี่ยพยายามเอาเรื่องของศาสนาพราหมณ์เนี่ยมาปะปนกับศาสนาพุทธ แล้วก็บอกว่ามันต้องไปด้วยกันพราหมณ์กับพุทธมันต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็เข้าใจอย่างนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยไปกล่าวตู่ว่าไอ้เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่พระองค์บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนกลองกองศึกของพวกกษัตริย์ทศรหะ เมื่อเวลาตีกองเพื่อออกรบเนี่ยตีตีไปตีตีไปเนี่ยไอ้เนื้อไม้ของกองเนี่ยมันจะค่อยๆแตกตัวออกเรื่อยๆแตกตัวเรื่อยๆเพราะอะไรมันเก่าใช่ไหมตีไปตีไปก็แตกตัวไปแตกตัวไปเมื่อไม้เนื้อเนื้อไม้มันแตกพวกทศรหัสเนี่ยก็เอาเนื้อไม้ใหม่เนี่ยมาตีเป็นลิ่มเสริมเข้าไปเวลาตีไปตีไปแตกอีกก็ตีเข้าไปใหม่เอาไม้เนื้อใหม่เนี่ยตีเสริมเข้าไปเรื่อยๆจนในที่สุดเนี่ยไอ้กองของทศรหะในการตีกองออกศึกเนี่ยไม่เหลือเนื้อไม้เดิมอยู่เลยมีแต่เนื้อไม้ใหม่ที่ตีเสริมเข้าไป ดังนั้นอีกหน่อยนึงเนี่ยในโลกเราเนี่ย จะเจอแต่หลักคำสอนอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นคำสอนที่ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า จนตีเสริมเข้าไปเสริมเข้าไปจนไม่เหลือเนื้ออรรถเนื้อธรรมหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่เป็นหลักสัจจะความจริงเลยจะเหลือแต่เรื่องใหม่ๆที่ไม่ใช่หลักคำสอนของพระองค์แล้วถูกกล่าวตู่ว่าเนี่ยคือคำสอน อย่างในโลกปัจจุบันเราเนี่ยกำลังเป็นอย่างยิ่งพยายามเอาสิ่งที่ไม่ใช่คำสอนเนี่ยดันเข้ามาให้เป็นคำสอนให้ได้ พยายามเอาหลายๆอย่างที่ตัวเองไปมโนเพ้อพบเองแล้วเกิดผลประโยชน์ต่อตนเองเนี่ยพยายามดันเอาเข้ามาเป็นคำสอน หลายอย่างมากพยายามบอกว่าพระเจ้าสอนแต่พระเจ้าไม่เคยสอนอย่างเงี้ยแล้วแถมขัดแย้งกับหลักคำสอนพระเจ้าด้วย หลายอย่างมากพระองค์จึงบอกว่าส่วนสุตตันตะเหล่าใดเนี่ยที่เป็นคำของนักกวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลองมีอักษรสละฉลวยมีพยัญชนะวิจมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นเนี่ยมากล่าวอยู่เธออย่าอย่าตั้งใจฟังด้วยดีอย่าเงี่ยหูฟังอย่าตั้งจิตที่จะรู้ทั่วถึงอย่าสำคัญมั่นหมายว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน ทุกวันนี้เราไปนั่งเรียนอะไรกันบางทีเราก็ไปนั่งเรียนศาสตร์หมอดูฮวงจุ้ยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอันนี้ตั้งตรงนั้นได้ไหมประตูกับหน้าต่างติดตรงนี้ได้ไหมไฟตรงนั้นได้ไหมห้องน้ำต้องทำยังไงเราเริ่มไปศึกษาในสิ่งที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ อักษรสละสลวยพยัญชนะวิจิตรมากเลยแต่เป็นเรื่องนอกแนวไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้าเราก็พยายามไปศึกษาสิ่งเล่าเรียนสิ่งเหล่านี้แล้วนำมาบอกว่าเนี่ยจะสามารถแก้ไขความทุกข์ในชีวิตเราได้หลายคนเนี่ยไปนั่งเรียนฮวงจุ้ยจริงจังมากนะเนี่ยเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกก็เป็นสาวกศรัทธาพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ไปเอาศาสตร์ความรู้ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่ไม่ใช่มงคลในศาสนาพุทธมาบอกสอนกับคนในยุคปัจจุบัน แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยคำสอนพระพุทธเจ้าใช่ไหมไม่ใช่เราโดนหลอก ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะในเรื่องของสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านี้มากล่าวอยู่เธอจงตั้งใจฟังด้วยดีจงเงี่ยหูฟังจงตั้งจิตที่จะรู้ทั่วถึงและสำคัญมั่นหมายว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยควรแก่การศึกษาเล่าเรียน นั่นคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ใครก็ตามที่ช่วยกันขวนขวายในการนำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาบอกสอนเราต้องรีบวิ่งเข้าไปหาเลยขวนขวายในการเดินทางเข้าไปศึกษาเล่าเรียนในหลักธรรมคำสอนที่เขานำมาสอนเหล่านั้นไม่ใช่เฉพาะอาจารย์ ใครก็ตามที่พูดคำสอนอย่างถูกต้องตรงจริงเดินเข้าไปหาเขาไปเงี่ยหูลงฟังธรรมะ นั้นแล้วนำธรรมนั้นมาปฏิบัติตามได้เลย อาจารย์ไม่เคยบอกว่าเฮ้ยทุกคนต้องฟังเฉพาะอาจารย์นะอย่าไปฟังคนอื่นอาจารย์พยายาม ไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ้ามีฆราวาสที่ดีเพียงพอต่อการที่กล่าวธรรมสอนธรรมถูกต้องตามหลักคำสอนและเขาปฏิบัติได้อาจารย์เห็นได้อาจารย์จะบอกให้ไปหา เขาด้วยแต่อาจารย์ยังไม่เห็นไงอาจารย์เห็นแต่พระอาจารย์ก็เลยพยายามนิมนต์พระมาเออนี่เมื่ออาจารย์ไม่อยู่แล้วหรือยังอาจารย์ยังอยู่ก็ตามแต่ใครจะไปกราบท่านไปกราบนะแล้วเมื่อวันหนึ่งอาจารย์ผ่านพ้น จากฐานะของฆราวาสแล้ววันหนึ่งอาจารย์ต้องไปบวชในตลอดระยะเวลาห้าปีที่อาจารย์ไม่สอนวิ่งเข้าไปหาครูบาอาจารย์เหล่านี้ พึ่งธรรมจากท่านนะให้ท่านขัดเกลาเราสอนธรรมะเรา ตลอดห้าปีที่อาจารย์ไม่อยู่แล้วหลังจากนั้นห้าปีที่ยังไม่ตายหาจากกันไปนะค่อยมาเจอกันใหม่ทีหนึ่งห้าปีนั้นอาจารย์จะออกมาบอกสอนใหม่ได้ตามเหตุตามปัจจัย เนี่ยอาจารย์พยายามทำเหตุปัจจัยแบบนี้ให้พวกเราเดินทาง เข้าไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์เตรียมแนวแถวแนวทางทุกอย่างไว้ให้ในระยะเวลาสามปีเต็มและ เวลาปีเต็มหนึ่งสุดท้ายที่พยายามเท่าที่จะสามารถทำประโยชน์ให้ได้แล้วพยายามจะเป็นช่วงเวลาที่ในการอาจารย์จะกอบโกยหาครูบาอาจารย์ที่เป็นที่พึ่งเราหลังจากนี้ เมื่ออาจารย์ไม่อยู่แล้ว พยายามรักษาไว้ให้พระสัทธรรมตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้นานในระหว่างปีสุดท้ายเนี่ยอาจารย์จะล้างความเห็นผิดคนให้คนเนี่ยออกจากมิจฉาทิฏฐิก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแนะหลังจากเนี้ยเราเข้าใจถูกต้องแล้วรู้ธรรมะเบื้องต้นแล้วใน ตลอดห้าปีเร่งทำความเพียรของตัวเองทำให้ถึงที่สุดให้ได้หรือยังทำไม่ได้ใครยังเหลือเก็บตกอีกห้าปีเจอกัน เจอกระโถนอีกรอบหนึ่งจากไม่ใช่ฐานะฆราวาสตีแล้วจะเป็นพระตีแทนกูว่าดราม่าน่าจะหนักหน่วงกว่านี้นะ เตรียมตัวรอได้เลยนะเพราะเข้าไปอยู่ในคาบของพระแล้วไงคณะสงฆ์จัดการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมาเจอกันนั่นแหละเจอกันแน่อันนั้นดราม่าของจริงพระกับพระเลยทีนี้ไม่ใช่พระกับฆราวาสแล้วชนกันได้เลยปะชาดะกันแน่นอนกูนี่จะยิ่งกว่าปีนเสาที่กูจะบอกให้ <laughs> กูอาจจะไม่ได้ปีนเสากูจะปีนตึกใบหยกก็ได้นะ กูจะไปอยู่บนยอดตึกเลยนะเออ เอาพระธรรมไปอยู่บนจอทีวีเขาอ่าไม่ใช่ว่าเราขึ้นไปอยู่บนนั้นเอาพระธรรมขึ้นไปอยู่บนจอ